ที่พ่อเคยเล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ฉุกระลึกขึ้นมาเองว่า โธ่เอ๋ย ตัวเรานี้ยังไม่แน่จริง เกี่ยวกับเรื่องอะไรเหรอคะพ่อ
คือตัวเราเนี่ยยังไม่แน่จริง เราต้องพึ่งสิ่งอื่น ใช่ไหม นักเลงจริงเนี่ย จะต้อง มีตัวของตัวเองมีตนของตนเอง ไม่ย่อม ไม่พึ่งอะไรทั้งสิ้น ขอยกตัวอย่างเรื่องจริงที่ประสบมากับตัวเอง มีการประทะกันที่แนวชายแดน ในปีพุทธศักราช 2523 นานแค่ไหนลองคิดดูดิ กองกำลังไม่ทราบฝ่ายนี่เป็นคำ ทางราชการนะแต่ที่จริงเราก็ทราบอะ บอกตรงๆอะเป็นกองกำลังเวียดนาม ที่มาช่วยเขมรแดงอยู่ขณะนั้น ได้บุกเข้ามาในแผ่นดินไทย มีการรบกันอย่างบ้าเลือด ฝ่ายเราก็ตายฝ่ายเขาก็ตายแต่ปิดเป็นความลับ <laughs> กลัวสนมกำนันจะตกใจ ยิงปืนใหญ่ต้องขออนุญาตกรุงศรีอยุธยา จึงพังพินาศเหลือแต่ซากอยู่ทุกวันนี้ เราจำเป็นจะต้องพูดความจริง ว่าแต่ก่อนเนี่ยเรายังไม่แน่จริง ในการรบเป็นบ้าเป็นหลัง ถึงขนาดติดดาบตะลุมบอล ลูกน้องเราตายเป็นอันมาก พอโธ่เอ๋ยเราก็วิ่งเข้าไปประคอง โอ้โห เราคลำดูที่คอตัวเอง โอ้ยใจหายว่าไม่มีพระเครื่อง ลืมไว้ในบังเกอร์ ไม่ได้ติดตัวมาโถ่เอ๋ยเราจะต้องตายแน่นอน แล้วลูกน้องที่ตายนอนอยู่ข้างๆอีก2 ศพ แล้วก็ที่เราประคองอยู่อีกคนหนึ่งกำลังจะตายก็มีพระเครื่อง คล้องคลอกันทุกคนแต่เราไม่มี แต่อาศัยคำสอนของพ่อ พ่อเราได้ตายไปแล้วแต่ฝากคำสอนลูกไว้ว่าลูกเอ๋ย จงเมตตานะ อย่าลืมเมตตา ปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมทุกข์ที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยมองไปเห็นคนเห็นสัตว์ เมตตาตลอด โอ้โหเราก็ไม่รู้เราก็เมตตาลูกน้องอ่ะกำลังประคองอยู่ หารู้ไหมว่านั่นน่ะอานิสงส์เมตตาได้คุ้มครองเรา รอดจากไอ้คมหอกคมดาบ คมกระสุนเฉียดไปเฉียดมา ไม่ถูกเพราะอะไรอ่ะ ไม่เชื่อท่านผู้ฟังลองไปกดมือถือ เมตตาสูตรมีอานิสงส์11ประการมีข้อหนึ่ง ถ้าเมตตาอยู่เนืองๆเป็นนิสัย เทวดาย่อมรักษา นี่ข้อหนึ่งนะแล้วอีกข้อหนึ่ง ไฟยาพิษและศาสตรา ไม่อาจก้ำกลายได้ โอ้ เราก็ไม่รู้ว่าที่เรารอดมาเนี่ยอ๋อเราก็ คลำดูที่คอตัวเองว่าเราไม่มีเว้ยพระ แล้วอีกเราก็มานึกดูว่า พอมันสงบ การปะทะเนี่ยสงบแล้วเพราะเรา ขอกำลังทางอากาศ ก็ได้ กันชิปจากกองทัพอากาศมีเครื่องบิน ใช่ไหม มาบินสองเครื่อง ใช่ไหมแล้วก็มีปืนกลอากาศยิงกราดลงมาเป็นหาฝน โอ้โห เราที่กำลังถูกล้อมเลยรอดตายมาได้ เพราะไม่อย่างนั้นข้าศึกกระชับ วงล้อมในยุทธวิธีค้อนกระทบทั่ง เราเป็นเหล็กบางๆอยู่กลางก็ถูกค้อนบดแหลกเพราะฉะนั้นเรารอดมาได้ เพราะ การช่วยเหลือของกองกำลังกองทัพอากาศต้องขอขอบพระคุณไว้อย่างสูงและที่ว่าโธ่เอ๋ยเรายังไม่แน่จริงเนี่ยเราก็ลำพึงดูว่าพระโธ่ เรายังต้องพึ่งของอื่นมาค่อยห้อยคอหนักเปล่าๆเราไม่มีขณะนี้เราไม่มีเครื่องรางของขลังเรายังรอดได้แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสยังไงอ่ะเราเป็นชาวพุทธไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็เป็นอุบาสกชั่ว ตามจันทานละสูตร พระผู้มีพระภาค เจ้าตรัสว่าเธอจงมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นสรณะคือที่พึ่งมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นสรณะอย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลยแล้วก็ทรงอธิบายต่อไปว่ามีธรรมเป็นเกาะนั้นก็คือมีสติปัฏฐานสี่แต่ขณะนั้นเรายังงูงูปลาปลาสเนกสเนกฟิตฟิตไม่รู้ว่าสติปัฏฐานคืออะไร แต่เรารอดมาด้วยเมตตาแล้วเราก็มาคิดว่าโธ่เอ๋ย เรานี่ยังไม่แน่จริงต่อมาเราก็ไม่ห้อย พระเครื่องอีกเลยเพราะน่าจะอัญเชิญท่านไว้บนหิ้งเพราะเอามาห้อยคอก็มาเกลือกกลั้วกับเหงื่อใครขากเสลดถมน้ำลาย ข้างพระเศียรท่านไม่มีชาวพุทธในสมัยพุทธกาลอนาถบิณฑิกะเศรษฐีหรือนางวิสาขามหาอุบาสิกา จะมีอะไรมาห้อยคอไม่มีทั้งสิ้น พระแท้อยู่ที่ใจ พิจารณาทันทีสีเห็นมีตั้งแต่เกิดจนตายสีเห็นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ลมหายใจของเรามีตั้งแต่เกิดจนตายพิจารณาลงไปไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับอย่าท่องโดยเด็ดขาดพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ในปฐม ธรรมวิหาริกสูตรเป็นผู้มากด้วยการตรึก การสาธยายคือท่อง ไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรม เมื่อไม่ใช่อยู่ในธรรมก็อยู่ในอธรรมคือโมหะเป็นตัวตนที่ท่อง เพราะฉะนั้นชาวพุทธ พวกเราทั้งหลายจะต้องมั่นคงในพระธรรมคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมาในพระไตรปิฎก